กลุ่มพลังจิตอาสาสอนเทคนิควาดรูปจากสีน้ำ ที่โรงเรียนวัดบางลี่ วุฒิพันธุ์วิทยา ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ได้จัดกิจกรรมสอนศิลปะวาดภาพด้วยเทคนิคแบบง่ายๆ โดยได้เชิญอดีตข้าราชการบำนาญและศิลปินนักวาดภาพมืออาชีพ เคยมีผลงานการประกวดในระดับประเทศและต่างประเทศ มาสอนให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 4 อาทิ อาจารย์สุรินทร์สหวิศิษฏ์ อดีตข้าราชการครู เคยสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ เขตธนบุรี อาจารย์บัญญัติพวงทอง ศิลปินวาดภาพอิสระ เคยนำผลงานไปร่วมการแข่งขันหลายประเทศ อาจารย์อุดม นินรัตน์สุวรรณ อดีตข้าราชการสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง นางประนอมชัยอ่อน อดีตครูโรงเรียนดรุณาราชบุรี และเพื่อนๆจิตอาสา มาช่วยกันสอนเด็กๆ โดยได้คัดเลือกนักเรียนที่มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน โดยการแบ่งกลุ่มชั้นออกเป็น 2 กลุ่ม สอนเทคนิคเบื้องต้นการใช้สีน้ำแบบใช้ฟองน้ำเป็นอุปกรณ์ง่ายๆมาช่วย อีกกลุ่มเป็นการใช้พู่กันในการลงสี ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน ภาพจะดูมีความอ่อน ความกลาง และความเข้มของสี มีความลึก ความตื้น มีมิติของภาพในการวาด ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 มิติ เป็นลักษณะการวาดแบบทิวทัศน์ต่างๆ สอนเทคนิคการลงสี การใช้ฟองน้ำปาดลงบนกระดาษให้เปียกชุ่ม รอเวลา แล้วจึงลงสีให้ดูมีน้ำหนักของภาพไล่ไปเป็นระดับ เช่น การลงสีภูเขา ลงสีต้นไม้ที่มองแล้วจะให้แสงที่แตกต่างกัน เป็นเทคนิคการวาดภาพศิลปะเบื้องต้นที่ให้ความรู้ที่ถูกต้อง อาจารย์สุรินทร์สหวิศิษฏ์ อดีตข้าราชการครูโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ เขตธนบุรีเผยว่า ให้ความรู้เด็กเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคสีน้ำ ให้เด็กเข้าใจว่าภาพเปียกบนเปียกคืออะไร การระบายกระดาษให้เปียกก่อน หรือเอาน้ำทากระดาษให้เปียก แล้วจึงใช้สีเปียกลงไป เป็นเทคนิคสีน้ำขั้นพื้นฐานที่เด็กต้องรู้และทำความเข้าใจ ถ้ารู้จักเทคนิคเหล่านี้แล้ว เด็กก็จะได้ทำสีน้ำได้ง่ายขึ้น เด็กได้ความรู้พอประมาณ ได้เพลิดเพลินกับงานศิลปะมากยิ่งขึ้น
ก็วันนี้ก็ ให้ความรู้เด็กเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคสีน้ำด้านเปียกบนเปียก ให้เด็กเข้าใจว่าเปียกบนเปียกคืออะไรนะคือการระบายกระดาษให้เปียกก่อน เอาน้ำทากระดาษให้เปียกแล้วใช้สีเปียกลงไป แล้วก็เปียกบนแห้งอะไรพวกนี้เป็นเทคนิคสีน้ำขั้นพื้นฐานที่เด็กต้องรู้ และทำความเข้าใจถ้าเรารู้จักเทคนิค เหล่านี้แล้ว เด็กก็จะได้ทำสีน้ำได้ง่ายขึ้น
อาจารย์บัญญัติพวงทองหรืออาจารย์อู๊ดอัมพวา ศิลปินวาดภาพกล่าวว่า เริ่มต้นเทคนิคการใช้สีน้ำให้เด็กรู้จักการใช้สีที่บางใส ให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างสีโปสเตอร์กับสีน้ำให้เด็กได้รู้กระบวนการเทคนิคเบื้องต้น ส่วนอุปกรณ์จะใช้ฟองน้ำให้เด็กสามารถหยิบใช้ฟองน้ำที่หาง่าย เอามาแทนแปรงที่มีราคาแพงได้ ซึ่งเด็กก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนทักษะยังคงต้องไปฝึกต่ออีกจากการสอนวันนี้มีแววหลายคน โดยสีน้ำเป็นเทคนิคที่ยาก อุปกรณ์บางอย่างก็ยังไม่เอื้ออำนวยในการสอนเท่าที่ควร มีลักษณะเปื่อยง่าย จะต้องมีเกรดในการเลือกนำมาใช้ แต่ถือว่าเด็กทำได้ดี
ง่ายยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้เป็นกระบวนการเริ่มต้น basic ของสีน้ำก็คือ ให้เขารู้จัก การใช้สีที่บางใส ให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างสีโปสเตอร์กับสีน้ำ เป็นเชื้อน้ำเหมือนกันแต่วิธีการเขียนสีน้ำนะมันควรจะบางใส จะให้น้ำเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่อง สังเกตเราจะเห็นทีแปรงน้อยมากมันจะเป็นน้ำฉ่ำๆชุ่มๆให้เขารู้กระบวนการของมันถ้าเป็นหลักฮะจะไม่ได้เน้นเรื่อง detail ว่าจะต้องอย่างง้นอย่างนั้นงี้แต่ให้รู้เรื่องของเทคนิคมัน เป็นเบื้องต้นครับวันนี้
แล้วอุปกรณ์ที่ใช้เห็นใช้กลม
อุปกรณ์เนี่ยฮะที่วันนี้ผมใช้ฟองน้ำเพราะว่าหนึ่งสีน้ำต้องใช้มีแปรง มีพู่กันหลายแบบมากทีนี้เด็กต่างจังหวัดนะเขาก็จะขาดอุปกรณ์พวกนี้ผมเลยให้เขาสามารถจะหยิบใช้ ฟองน้ำที่มีอยู่ตามบ้านหรือไอ้ร้านสะดวก20 บาทเนี่ย เอามาแทนแปรงอันละ400-500ได้ เพื่อเขาจะใช้มาทำเนี่ยหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันต้องใช้แปรงนั่นจริงนะแต่วันนี้เขาใช้ฟองน้ำซึ่งทำได้ดี ระดับหนึ่ง แล้วก็บางใส แล้วก็ผลักระยะนิดหน่อยอันนี้วันนี้ผมเน้นเบื้องต้นเทคนิคแบบนี้ครับ ไม่ได้เน้นเรื่อง ส่วนทักษะเนี่ยเด็กคงจะต้องไปฝึกคนไหนขยันเขาก็ไปฝึก จะเขียนต้นไม้สวยยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของทักษะแต่กระบวนการสีน้ำผมต้องการแค่นั้นวันนี้
วันนี้สอนเด็กมีแววบ้างไหมคะ
ก็ดูแล้วนะฮะมีหลายคนนะครับมีหลายคน
ดร.จักรพงษ์ มัชยวณิชกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางลี่ วุฒิพันธุ์วิทยากล่าวว่า ทางโรงเรียนอยากให้เด็กมีทักษะกระบวนการด้านศิลปะ และยังเป็นความต้องการของเด็กส่วนใหญ่ด้วย ในการอยากเรียนรู้ และตอนนี้มองว่าเด็กเป็นอะไรที่สำคัญ ถ้าได้เรียนตรงศิลปะเป็นพื้นฐาน ที่มีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมาสอน ก็จะนำความรู้ติดตัวนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปใช้ในอนาคตต่อไปได้ อย่างไรก็ตามจากการสอนเรียนสีน้ำวันนี้มีการแบ่งเป็นกลุ่ม2กลุ่ม เรียนสลับกันช่วงเช้าและช่วงบ่าย ระหว่างการใช้พู่กันและฟองน้ำมาเป็นเทคนิคในการลงสีเบื้องต้น ปาดลงบนกระดาษ มีการวาดภาพวิวทิวทัศน์ภูเขา ต้นไม้ การลงสีค่อนข้างอ่อน มีการแบ่งออกเป็น3มิติ ส่วนการวาดภาพโดยใช้พู่กันจุ่มน้ำปาดลงบนกระดาษวาดวิวทะเล ต้นไม้ มีเรือจอดอยู่ในทะเล ลักษณะการใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน ส่งผลให้สีที่ลงน้ำหนักเข้มในภาพมีความแตกต่างกันกับการใช้ฟองน้ำ ซึ่งเด็กๆจะได้รับวิชาความรู้ทั้งสองเทคนิคแบบง่ายๆ ของการเรียนวาดภาพด้วยสีน้ำ ซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเรียนในสาขาวิชาในมหาวิทยาลัยในอนาคตต่อไปได้
ครับก็ พูดง่ายเราอยากให้เด็กนะครับมีทักษะในกระบวนการด้านศิลปะเนาะแล้วเป็นความต้องการของเด็กซะส่วนใหญ่นะครับในการอยากจะเรียนรู้แล้วก็ณตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกครับว่า เด็กเนาะเป็นอะไรที่สำคัญแล้วเขาถ้าได้เรียนตรงศิลปะเป็นพื้นฐานที่มีอาจารย์มีความรู้ความสามารถเก่งๆมาสอนเนี่ยเขาก็จะติดตัวและนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือนำไปใช้ในตอนโตได้ครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์อุดม นินรัตน์สุวรรณ โทรศัพท์หมายเลข 097 250 7020 ค่ะ